วันนี้วันอังคารที่สิบ เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันอุโบสถ เป็นวันพระที่เราได้มาวัด ได้มาทำบุญถวายภัตตาหาร แล้วก็ได้มาหัด เจริญสติภาวนา ขออนุญาตฝาก ข้อคิดให้กับทุกๆท่านทั้งหลาย ในเรื่องหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ถ้าเกิดว่าเราจะพูดว่าในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานั้น จะย่อลงมาแล้ว เป็นคำพูดใด บางท่านบอกว่า หลักการก็คือ ทานศีลภาวนา บางท่านก็บอกว่าหลักการก็คือศีลสมาธิปัญญา หรือว่าบางท่านก็บอกว่าหลักการ ก็ปรากฏแล้วอยู่ในหลักของ โอวาทปาติโมกข์ คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และก็การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ ทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านท่านก็บอกว่า ย่อลงมาแล้วก็เหลือที่สัพเพธัมมานาลังพินิเวไสยะ คือธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แต่หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็บอกว่า อันนั้นก็ด้วยส่วนหนึ่ง ที่ท่านบอก แต่ว่าอีกคำหนึ่งที่ท่าน มักจะพูดก็คือคำว่าตถตา แปลว่าเป็นเช่นนั้นเอง พระตถาคตเจ้าก็คือบุคคลที่รู้ กฎของความเป็นเช่นนั้นเอง หรือแม้แต่ตัวพระองค์ท่านเอง ก็อยู่ในหลักการของความเป็นเช่นนั้นเองเหมือนกัน ก็เป็นตถตาเหมือนกัน นั้นวันก่อนได้เห็นย่ามที่ระลึก วันเกิดของพระผู้ใหญ่ท่านปัก เป็นลวดลายสวยงาม แล้วก็มีด้านบนเป็นข้อความเขียนว่าตถตา นี่ก็เลยหมายถึง ความเป็นเช่นนั้นเอง ความเป็นเช่นนั้นเองนี่ทำให้เราเข้าใจ แล้วก็เราก็วางอะไรต่างๆได้เยอะนะ ถ้าเราวางไม่ได้มันก็เกิดความทุกข์ตามมา เมื่อวันนี้ก็อ่านบทความของ แพทย์หญิงท่านหนึ่ง ก็เป็นแพทย์หญิงที่ปฏิบัติธรรมด้วย ก็เอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มาวิเคราะห์ คนไข้ ที่มีภาวะ ความเร่าร้อนทางจิตใจ เป็นบทความชื่อว่าภาวะอัตตาเป็นพิษ อาตมาอ่านคร่าวๆ อ่านคร่าวๆยังไม่ได้อ่านละเอียดลึกแต่ว่า จำได้คร่าวๆประมาณว่า อัตตาเป็นพิษเมื่อเรา ยึด ความคิดตัวเราเป็นใหญ่ ผลมันก็จะให้โทษ เขาเขียนมาหลายข้อ ข้อหนึ่งก็คือยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ เหมือนกับเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง นี่เรียกว่าเป็นภาวะอัตตาเป็นพิษอย่างหนึ่ง แล้วก็ข้ออื่น เช่น อดทนต่อความเนิ่นช้าไม่ได้ ทำอะไรแล้วรู้สึกว่า ถ้ามันชักช้าแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ นี่ก็เป็นภาวะอัตตาเป็นพิษ คนในสมัยนี้ก็เป็นเยอะนะ โดยเฉพาะเราใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้โซเชียลที่มันรวดเร็ว ปุ๊บปั๊บรวดเร็วทันใจอยากรู้อยากเห็น อยากได้อะไรมันก็ได้ดั่งใจไปหมด ก็เหมือนเด็กน้อย ที่ถูกตามใจบ่อยๆพอวันหนึ่ง ไปร้านอาหารที่เขาเสิร์ฟช้าหน่อยนึง ก็รู้สึกว่ามันอึดอัดมันไม่ได้ดั่งใจ เนี่ยเพราะไปยึดอะไรยึด อารมณ์ของตัวเอง อัตตานุทิฏฐิของตัวเอง ก็เรียกว่าเป็น ภาวะ อัตตาเป็นพิษ อย่างหนึ่ง ความหลง ไปในตัวเอง หลงตัวเองว่าดีหลงดีในตัวเอง ก็เป็นภาวะอัตตาเป็นพิษอย่างหนึ่ง หรือแม้กระทั่งหลงรูปร่างหน้าตา ยศถาบรรดาศักดิ์หัวโขนอันนี้ก็เป็นอัตตาเป็นพิษ อย่างหนึ่งนะ นั้นดังนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมก็อย่าลืม อย่าลืมสังเกต ตัวเรากายเราใจเราว่าเรา เป็นภาวะอัตตาเป็นพิษ หรือไม่ ก็บังเอิญว่าอ่านคร่าวๆนะ แต่ว่า ก็เห็นจริงตามที่คุณหมอท่านเขียนไว้เช่นนั้น โดยเฉพาะ คนสมัยนี้ที่ ทนอะไรเนิ่นช้าไม่ค่อยได้ ที่ติดไฟแดง นาทีหนึ่งก็รู้สึกว่า อดทนแทบจะไม่ได้ หรือว่ามากกว่าหนึ่งนาที ก็รู้สึกว่าโหมัน ช้ามาก ในทางกลับกันน่ะ เคยมีนักวิเคราะห์ว่าทุกครั้ง ที่เกิดอุบัติเหตุมันมาจากความเร็วนะ ความประมาทนั่นแหละ แต่ความเร็วก็มีส่วน นักวิเคราะห์คนนี้เป็นปอเต็กตึง เป็นผู้เก็บศพ เขาบอกว่าเขาเก็บศพมาเป็นร้อยศพจากอุบัติเหตุ เขาได้ข้อคิดอย่างหนึ่งว่า ถ้า เรายอมช้าลงไปสัก ห้าวินาทีนะ แค่ห้าวินาทีเนี่ย ไม่เกิดอุบัติเหตุ ต่อให้ฝั่งตรงข้าม จะไม่ชะลอ ก็ตาม แต่ถ้าเราช้าไปสักห้าวินาทีเนี่ย ไม่เกิดอุบัติเหตุนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราติดไฟแดงเนี่ยทำไมเราไม่คิดว่า โอ้ เราได้ช้าลงไปตั้ง หนึ่งนาทีเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุ เยอะเลย ลดความเป็นไปได้ที่จะเกิดอุบัติเหตุเยอะเลย อันนี้มันก็เป็นการวางจิตหรือความคิดของคนเราเหมือนกัน คนเราเมื่อ เราวางจิตคิดเห็นว่าช้ามันไม่ดีเร็วมันดี ใจมันก็เร่าร้อนไป แต่ถ้ามันมีข้อมูลอะไรที่มายืนยันว่า ถ้าช้าลงแค่ห้าวินาทีเราก็รอดชีวิตแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่าเออไอ้ช้านี่มันก็ดีนะ มันก็ไม่ใช่ว่าช้าดีกว่าเร็วหรือเร็วดีกว่าช้าหรอก เหมาะสมนั่นแหละ ดีที่สุด นะ คราวนี้เมื่อปฏิบัติธรรมแล้ว มันเกี่ยวข้องอะไรกับตถตา เกี่ยวข้องมากนะ เวลาที่ปฏิบัติธรรมมันก็เห็นนะ เห็นโลกนี้เป็นไปตามความเป็นจริง เป็นภาวะของมันเป็นเช่นนั้นเอง ตามความเป็นจริง ความเคลื่อนคล้อยไป ความแปรเปลี่ยนไปความเสื่อมสลายไป ความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เก่าไปใหม่มา ของเก่าก็ชำรุดทรุดโทรมคร่ำคร่าย่อยสลายไป ของใหม่ก็ผลิดอกออกผลขึ้นมา ก็เรียกว่าความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง เป็นไปตามหลักตถตานี่แหละแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยพอเวลาเราปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย บางครั้งเมื่อเราเห็นว่าใจเรา เป็นทุกข์ เราก็ต้องถามว่าเป็นทุกข์เรื่องอะไร พอไปดูต้นเง่าข้อมูลมันเป็นทุกข์ เพราะ มันมีความอยากเกิดขึ้นมันก็เลยเป็นทุกข์ ทำไมถึงมีความอยาก มีความอยากเพราะ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ถ้าเราคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเองแล้วเนี่ย ความอยากมันก็จะไม่มีก็ปล่อยมันไปตามวิถีของมัน พระฝรั่งใช้คำว่า the way it is เป็นไปตามวิถีของมัน ก็จะวาง เช่นเรานั่งสมาธิ เรามีความฟุ้งซ่านไป บางครั้งเราไม่อยากจะให้มันฟุ้งซ่านไม่อยากจะให้มันคิดอยากจะให้มันอยู่กับตัว เราก็บอกเอออันนี้มัน เราเอาความคิดเห็นของเราเป็นใหญ่หรือเปล่า เพราะว่าเราอยากจะให้มันไม่คิดหรือเปล่า แต่ถ้าเราเจริญสติแล้วเราก็จะเห็นว่าอ๋อ มันเป็นธรรมดา คนมีหัวมันก็ต้องคิด คนรับรู้เรื่องราวต่างๆทางอายตนะมาตาหูจมูกลิ้นกายใจมา มันก็ต้องคิดสิ ก็ปล่อยวางมัน ไอตอนปล่อยวางมันเนี่ยไม่ได้ปล่อยวางแล้วให้มันไหลไปตามความคิดเนี่ย แต่ปล่อยวางความอยากของเรา คิด ก็สีสติรู้ ก็รู้ว่าคิด ไอ้ความคิดนั้นมันก็จะดับไป แต่ถ้าเราไม่ปล่อยวางอย่างนี้แม้มีสติรู้ว่าคิด ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นเช่นนั้นเองก็ยังอยากจะไป แก้ไขปรับปรุงมันบริหารจัดการมัน ให้ได้ดั่งใจเรา มันก็เลยวุ่นวายอยู่ในหัวสมอง ต้องเข้าใจว่าเรามาเรียนรู้ธรรมชาติ อยู่กับ กายกับใจของเรา การที่เรามาอยู่ป่าอยู่ในป่า ตัดจากสิ่งที่มารบกวนเรา แม้ช่วงเวลาหนึ่ง ก็มีอานิสงส์มาก ความความสงบ ท่านบอกว่าแม้ชั่วช้างกระดิกหูหูแลบลิ้น ก็มีอานิสงส์มากมหาศาล เรามาอยู่ในป่าเนี่ย ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะ สิ่งมากระทบทางตาก็น้อย สิ่งมารบกวนทางหูก็น้อย สิ่งมากระทบทางจมูกก็น้อย สิ่งมากระทบทางลิ้นก็น้อย สิ่งมากระทบทางใจทางกายก็น้อย ทางใจก็น้อย ยิ่งถ้าเราสำรวม อยู่กับตัวเอง ก็มีความรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามาก ที่ไม่ต้อง มีอะไรมา กระทุ้ง กระแทก ทางผัสสะทางสัมผัสเรา ไม่งั้นอยู่ที่บ้านก็มีสิ่งที่มากระทุ้งมากระแทก ให้เราส่งใจไปตามสิ่งต่างๆ พอมาอยู่ในป่าอย่างนี้ไม่มีอะไรต้องสนใจ สนใจแค่ ตัวเรา กายเราจิตเรา ตัวเรามันหายใจอยู่ อยู่กับฐาน ของลมหายใจ ที่เป็นหายใจเข้า หายใจออก ใจของเรา เราก็รู้ว่ามันคิด หรือมันไม่คิด ถ้ามันคิดทะเลถลายไปก็มีสติรู้ตัว เดี๋ยวมันก็ดับแล้วก็กลับมา แล้วก็มาอยู่กับฐาน คือลมหายใจเราใหม่ ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปทุกข์อะไร เพราะว่าเราเข้าใจแล้วมันเป็นเช่นนั้นเอง ก็เราไปรับรู้สิ่งต่างๆมาทางผัสสะ ตอนนี้จะอยู่นิ่งๆบางทีในหัวสมองมันยังปรุงแต่งอยู่ อดีตอนาคตเรื่องราวต่างๆอยู่ มันก็เป็นธรรมชาติ ธรรมะสอนเรา ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ ถ้าเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ มันก็มีธรรมะสอนเราเยอะ เช่น สอนว่า ใช้อะไรใช้แล้วก็ต้องวาง ถ้าใช้แล้วไม่วางก็คือมีความยึดมีความถือ ยิ่งใช้ไปในทางอกุศลยิ่งให้โทษ เช่นมีด ใช้ในทางกุศลก็ทำอาหารได้ ใช้ในทางอกุศลก็ไปฆ่า ไปทำให้คนอื่น เดือดร้อน แต่สุดท้ายแล้วมีดมันก็เป็นของกลางๆ มันไม่ เป็นกุศลหรืออกุศลหรอก คนเราที่หยิบมันขึ้นมาใช้นั่นแหละ ใช้ไปในทางกุศลหรืออกุศล แต่ทั้งหลายทั้งปวงแม้นว่าเราใช้ในทางกุศล ก็แล้วแต่ สุดท้ายเราก็ต้องวาง มีด ถ้าถือไว้มันก็หนักมือ เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้น ปฏิบัติธรรมไปพอรู้พอเข้าใจว่าความเป็นเช่นนั้นเอง ก็รู้เพื่อให้เราเข้าใจ ใช้ให้เกิดประโยชน์คือใช้ให้ตัวเรา ไม่ทุกข์ เวลาปฏิบัติธรรมแล้ว ความทุกข์มันจะน้อย เพราะว่ารู้เป็นพื้นฐานในความเป็นเช่นนั้นเองแม้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ก็ยังไม่ทุกข์เลย ถ้าไม่รู้ว่าเป็นเป็นเช่นนั้นเองความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น มันก็ทุกข์ โทสะเกิดขึ้นมันก็ทุกข์ ความง่วงเกิดขึ้นมันก็ทุกข์ ความสงสัยเกิดขึ้นมันก็ทุกข์ กิเลสเกิดขึ้น กามฉันทะเกิดขึ้นมันก็ทุกข์ แต่ถ้าเราวางใจแล้วว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันก็ไม่ทุกข์ แต่ฉันใดก็ฉันนั้น ใช้สิ่งใด แม้นใช้ในทางกุศล ก็ต้องวางมันลงบ้าง เหมือนมีด แม้นใช้ ในสิ่งที่ถูกต้อง ก็ต้องวางลงบ้าง เรารู้ความเป็นเช่นนั้นเองก็จริงอยู่ แต่เราจะถือตลอดเวลาไม่ได้ เพราะว่า ก็ต้องวางมันบ้าง แล้วเรียกว่าใช้ให้เหมาะสม ใช้ให้เหมาะสม เหมือนธรรมะของหลวงปู่ชาที่ท่านเทศน์ พระองค์หนึ่ง กิ่งไม้ลงมากลางกุฏิหลังคาโว ฝนตกก็ตกลงไปกลางกุฏิ ท่านก็ถามว่าทำไมไม่ซ่อมแซม พระก็บอกว่าผมฝึกความปล่อยวางครับ หลวงปู่ชาก็บอกว่าความปล่อยวางอย่างนี้มันเป็นความปล่อยวางแบบวัวแบบควายนะ คือปล่อยวางแบบไม่ใช้สติปัญญานะ นี่นะ ถือตลอดเวลา จริงๆแล้วก็อาจจะหมายถึงขี้เกียจนะ ก็เลยอ้างไปว่าปล่อยวาง แต่ปล่อยวางแบบนั้นก็คงไม่ต้องแปรงฟัน ก็คงไม่ต้องอาบน้ำก็คงไม่ต้องซัก ผ้า แต่ว่า ปล่อยวางในทางพุทธศาสนาคือปล่อยวางอารมณ์ ในจิตใจวางความยึดความถือในจิตใจ ถ้าวางแบบขี้เกียจแบบนั้นไม่ได้ นี่โดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์นี่จะว่าไปแล้ว โหดกว่า ทหารอีกนะ ทหารยังมีช่วงเบรกช่วงพัก พระไม่มีช่วงเบรกช่วงพัก ยี่สิบสี่ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้าวัน อยู่ในตามตาราง พระธรรมวินัย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงคำว่าตถตาเช่นนั้นเอง ก็ต้องใช้ในการปฏิบัติธรรมที่ทำให้ใจเราโล่งใจเราสบายใจเราวาง วางอารมณ์วางความยึดถืออะไรต่างๆดังที่กล่าวมาแล้ว แต่ไม่ได้ว่าเอาไปใช้ทั่วหมด เอาไปใช้ทั่วหมด ทำการงานไม่สำเร็จก็บอกว่าเป็นเช่นนั้นเอง ไม่ได้ว่าตัวเองว่าไม่ขยันหมั่นเพียร ความ ไม่ทำสิ่งใดแล้วก็เอาคำธรรมะไปอ้างอย่างนั้น มันไม่ได้มันไม่ใช่ ผลถ้ามันเป็น ผลเสียแสดงว่ามันมีเหตุเสีย ถ้าเหตุดี ผลมันก็ต้องดี ถ้าเหตุร้ายผลมันก็ร้าย มี พระบาลีท่านกล่าวไว้ว่า นัตถิ ปาปังอกุปปโต บาป ย่อมไม่มี แก่ผู้ที่ไม่ทำ บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ไม่ทำนัตถิปาปังอกุปปโต บาป ย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ไม่ทำ แต่ว่ามีคนเอาบทพระบาลีนี้ไปใช้บอกว่า คนไม่ทำ คนไม่ทำอะไรเลยก็คือ คนที่ ไม่ผิดเลยคนไม่ผิดเลยก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย คนที่ไม่ผิดเลย คือคนที่ ไม่ทำอะไรเลย อาตมาภาพฟังแล้ว เห็นว่าเอาไปใช้ผิด นัตถิปาปังอกุปปโต บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ไม่ทำกับคนที่ไม่ทำอะไรเลย คนที่ไม่ทำผิดเลยคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย ดูผิวเผินแล้วมันเหมือนคล้ายๆกันนะ แต่ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันต่างกันนะ มันต่างกันยังไง มันต่างกันก็คือ บาป ย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ไม่ทำ ผู้ที่ไม่ทำในนี้ก็คือผู้ที่ไม่ทำบาป แต่ว่ายังทำการงานอื่นๆอีก กิจใดอันเป็นบุญเป็นกุศลก็ทำ แล้วก็ขยายความว่าบุญกุศลก็มีหลายระดับหลายเลเวลนะ แต่ถ้าทำ ไปในสิ่งที่เป็นบุญกุศลนะไม่มีบาป แต่ว่าถ้าจะบอกว่า ความผิด ย่อมไม่มีกับคนที่ไม่ทำ มันไม่ใช่ ก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่ผิดเลย ไม่ใช่ ถ้าคนที่ไม่ทำอะไรเลย คือไม่ทำร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็ไม่ผิด แต่ก็ไม่ได้ทั้งบาป แล้วก็ไม่ได้ทั้งบุญ แต่นัตถิปาปังอกุปโตนี่ บุญได้ แต่บาปไม่ได้ ทำอยู่ แต่วางจิตที่เป็นอกุศล มันก็เลยได้แต่บุญ ไม่ได้บาป แต่ว่าที่เขาบอกว่า ไม่ทำผิดเลย เพราะไม่ทำอะไรเลยนั่นคือ ไม่ทำอะไรเลย นี่เรียกว่าปล่อยวางแบบ แบบวัวแบบควายนะ ไม่ทำอะไรเลย แต่จริงๆแล้ว ถามว่าไม่ผิดอะไรเลยไหม ผิด เพราะมันเป็นความหลง มันเป็นโมหะ แต่ฝั่งที่นัตถิ ปาปังอกุปโตนี่คือ ทำ แต่วาง อกุศลเสีย ก็ได้แต่บุญ ดังนั้นเนี่ย เมื่อจะไปฝั่งตถตา เช่นนั้นเอง ก็จะต้อง อยู่ในฝั่งที่ ทำแต่สิ่งที่เป็นกุศล ไม่ใช่อยู่ในฝั่งที่ ไม่ทำอะไรเลย เป็นโมหะ เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ วันนี้เป็นวันอุโบสถ โยมก็มาวัดมาทำบุญถวายภัตตาหาร มาฟังธรรมแล้วก็มาเจริญสติก็ขอฝากไว้ในเรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนา ความเป็นตถตาเช่นนั้นเอง แล้วก็การวางจิตให้เป็นกุศล ไม่เป็นอกุศล สมดังพุทธภาษิตนัตถิปปังอกุปโต บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ไม่ทำ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ชีวิตของพวกท่านทั้งหลายทุกๆคน เอาเจริญพร